สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนทุกๆพื้นที่กันแล้วกันนะครับ ทุกบ่อนทุกหม่องสุบ่อนสุแจกันแล้วกันสุคนที่กดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กันแล้วกันนะครับผมการทักทายพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับในวันที่ สิบสี่ เดือน ห้า ปี หกสาม นะครับผม เป็นจังไดน้อนะครับผมสบายดีกันบ่นะครับผมตอนนี้นะครับผมแอดอยู่ที่ต่างประเทศนะครับกับบรรยากาศนะครับผมกับฟ้าครึ้มนะครับผมบางมื้อก็มีฝนตกนิดนึงนะครับผมเป็นจังไดครับผมทั้งบ้านเฮานะครับผมเมืองไทยนะครับผมช่วงนี้นะครับฝนตกกันแน่บ่นะครับเป็นจังไดนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายมาบอกมาจากันได้นะครับผมในแต่ละมื้อนะครับที่แอดลงคลิปไปให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมอ่ามาพ้อกับพี่น้องนะครับผมก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผมคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมก็อย่าลืมเบิ่งหน้าปกคลิปให้ดีนะครับผมหน้าปกคลิปที่เอ่อของแอดนะครับผมหน้าปกมันสีคล้ายๆกันนะครับตัวหนังสือสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับผมมันก็สีต่างกันนะครับผมก็สังเกตมุมหน้าปกมุมขวาของคลิปนะครับผมก็สิมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงนะครับที่เรามาพ้อกันจังใดก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับผมก็อย่าลืมกินข้าวให้ตรงเวลาแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับผมแอดก็เป็นกำลังใจสุผู้สุคนนะครับผมพี่น้องนะครับผมมื้อวานนี้นะครับผมผู้ใดมีเฮแอดก็ดีใจนำนะครับมื้อใดบ่มีเฮนะครับมื้อใดบ่ได้เฮนะครับผมก็อย่าท้อใจไปนะครับผมก็เอาใหม่ก็แล้วกันนะครับผมช่วงนี้อย่างที่แอดบอกนะครับผมก็คืออ่าอาจสิเห็นแอดลงคลิปนะครับผมในบรรยากาศนะครับผมมุมในห้องสี่เหลี่ยมมุมเก่าๆนะครับเนื่องจากว่าอยู่ต่างประเทศนั่นไวรัสโควิด สิบเก้า มันระบาดก็คือเฮายังออกไปไสบ่ได้จังซี่นะครับผมถ้าเฮาออกไปไสได้นะครับผมมันก็สิมีมุมใหม่ๆทักทายพี่น้องอยู่มุมใหม่ๆนะครับผมให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็คือยังไปไสบ่ได้นะครับเนื่องจากอ่าติดไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับจังใดกับพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับเห็นมุมเก่าๆนะครับก็อย่าฟ้าวเบื่อกันแล้วกันนะครับก็ เอาเป็นว่าถ้าแอดพ้อมุมใดสวยๆหรือว่ามีบรรยากาศตรงใดงามๆนะครับที่ต่างประเทศออกไปทางนอกหม่องใดก็แล้วแต่นะครับสิเก็บภาพงามๆมุมนั้นมุมนี้หรือว่าทักทายพี่น้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับอ่าลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมได้เบิ่งกันก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อ่าบ่เว้ายาวหลายนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมให้ทางช่องนำนะครับแล้วก็เวลาที่แอดลงคลิปให้แต่ละมื้อพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดการรับชมนั่นเองนะครับผมเผื่อวันไหนเข้ามาชมนะครับมื้อใดเข้ามาเบิ่งจังซี่นะครับผมอ่าถูกใจตรงใจนะครับผมของท่านผู้ชมนะครับผมก็สิอ่า ใช้ใจพิจารณานะครับผมใส่ใจพิจารณานะครับ หรือว่าผู้ลางคนนะครับผมเบิ่งคลิปไปแล้วนะครับบ่เข้าใจตรงใดแบบใดจั่งใดจั่งซี้นะครับผมอ่าก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมบ่ต้องคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับผมเรื่องเนื่องจากที่ยังที่เรารู้ๆกันนะครับผมกฎ YouTube เข้มข้นครับช่วงนี้นะครับกฎ YouTube เข้มข้นนะครับผมทางช่องนะครับผมอ่าบ่ว่าสิเป็นช่องไผช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนะครับผมอย่างที่เรารู้ๆกันนี่ล่ะนะครับผมก็อ่าต่างคนก็คือเซฟนะครับผมจั่งใดก็ให้พี่น้องนะครับเบิ่งเอาก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งนะครับผมว่าสิบ่ฝอยยาวเนี่ยไปยาวเติบแล้วนะ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้แหละนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องสุผู้สุคนแข็งแรงครับผมขอบคุณมากครับ